โดย GMM Game Caster ฮะ วันนี้เราต้องไปทำฟาร์มแล้วฮะตรงนี้แหละ ดีสุดฮะนี่ได้แล้วฮะสวนผักนี่สวยจริงๆเลยแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้เลยน่าได้แล้วนี่พอเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดพืชวางไว้ตรงนี้ปักเลยนี่ปักไว้อีกโอเค ก็จะได้พอประมาณนี้ ก็โอเคดีเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยต้องไปคราฟของแล้วไปดูกล่องก่อน มีกระดูกอยู่11อันให้เอาไปทำอะไรดี เอาไปคราฟก่อนดีกว่านี่ได้เป็นผงให้มันโตแล้วฮะเดี๋ยวจะให้ผลไม้เราโต ผลไม้หรือผักก็ผักนั่นแหละต่อไปให้ผักเจริญเติบโตได้ขึ้น ต้องไปหาอะไรกิน นี่หิวหลอดอาหารมันลดลง3หลอดแล้ว โตไวๆนะโตแล้ว ทีนี้ก็ทำขนมปังได้แล้ว เยี่ยม <laughs> แล้วก็ปลูกจะปลูกต่อไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่า เอาไปทำขนมปังกินโอ้ยหิวแล้วเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยเฮ้ยได้มาแล้ว วางไป3อันเลยปึ๊บจะปึ๊บวางอย่างนี้ก็จะได้ขนมปังโหชิ้นแม่งโคตรจังใหญ่แล้วทำไมถึงได้สเต็กหมูมาเนี่ยช่างเถอะแต่ก็ได้ขนมปังมา <laughs> แดกก่อนอิ่มเบยถ้าใครชอบเดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ